อ่ะทุกคนมองมาทางนี้ก่อน ให้ตกลงกันในห้องว่าจะเลือกเอาอันไหน ให้เอาหมวดหนึ่ง KFC ยกมือขึ้น
เอา KFC ครับเพราะมันมีไก่
โอเค KFC ทั้งห้องเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะอ่ะ มา มันเป็นคำถามนะคะ ก็คือเดี๋ยวครูจะบอกกติกาก่อน ให้เป็นกลุ่มนี่แหละ
ไก่พ่อกูละไอ้เหี้ย
ก็คือถ้าจะตอบเนี่ยให้ยกมือแล้วค่อยตอบ ถ้าไม่ยกมือแล้วเพื่อนชิงตอบ คือเพื่อนยกมือ
เดอะดาวินชี
เพื่อนจะเป็นคนได้ แล้วคำตอบเราที่เราตอบถูกอ่ะอาจจะไม่ถูกอย่างเงี้ย
เดอะดาวินชีโคดี้
เข้าใจไหม ต้องยกมือตอบนะ ถ้าพูดออกมาเลยเนี่ยครูไม่ให้นะ
เอาเดอะยาวินชี
อ่ะลองดูซิสี่พยางค์
โอ้กระเป๋ามึงอะกระเป๋าผู้หญิงใช่
สี่พยางค์อ่ะ ให้ดูสองภาพนี้แล้วทายออกไหม
กู ตอบ
กระเป๋าผู้หญิง
มันเป็นหมวดแบบคละกัน
แบ็คแอร์
อ่ะ คนนี้ตอบกระเป๋ารถเมล์กลุ่มหนึ่งอ่ะกลุ่มหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กระเป๋าผู้หญิง กระเป๋าปี
เหลือเวลาเนี่ย
กระเป๋าเมียไอ้กาย
อ่ะเดี๋ยวฟัง
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับไก่ KFC ไว้สัตว์
ฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อน
กระเป๋ารถเมล์เกี่ยวเหี้ยอะไรกับไก่
เดี๋ยวฟังก่อนเราฟังก่อน ก็คือถ้าสมมุติเพื่อนตอบไปแล้ว แต่มันยังไม่หมดเวลาเนี่ย10เนี่ยเป็นวินาทีเนี่ย เราก็ตอบได้อีกเผื่อคำตอบเพื่อนไม่ถูกไง อ่ะ อย่างนี้เป็นต้น
เอ้าครู
ฮะ
มันเกี่ยวอะไรกับ KFC อ่ะ
มันเป็นหมวด ไม่ใช่ คือหมายถึงว่าเขาจะรวมชุดคำถามมาในหมวดแบบว่า
เอ้า ผมก็กำลังท่องเลยว่าเป็นไก่นี่แต่มันเป็น่ไก่อะไร
ไม่ใช อ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับ KFC ไม่ได้เกี่ยวเลย
เอ้า
ใช่ อันนี้เขาชื่อรถเมย์อันนี้คือกระเป๋าไง
ไอ้เหี้ยแล้วให้กูเลือกทำไมวะถ้ากูเลือก KFC มาก็ไม่
อ่ะ ห้ามพูดคำหยาบนะคะ เวลาพูดกับครูเนี่ย ครูไม่ใช่เพื่อนเรา เข้าใจไหม เออ เราตกลงกันได้เวลาเราเรียนเนี่ย โอเค ต่อไป ข้อต่อไป ข้อนี้ฟรีนะ ขออนุญาตฟรีเนาะ เพื่อนไม่เข้าใจ อ่ะ มาดูข้อที่สอง อ่ะสามพยางค์
พ่อมึงกับโป๊ก
ไอเราก็เลือกหมวดยากซะด้วยนะสามกับสี่เขาเล่นไปเนี่ยเขาเล่นจะหมดหมวดแล้วเนี่ย
สอนโอเคไหม
อ่ะ ลองดูซิ
อันนั้นบาซิลครับ
รูปแรกมันเป็นโอเคอะ
จีซัสจีซัส
แล้วรูปที่สองเนี่ยเราจะคิดว่ายังไง
จีซัสครับจีซัส
สามพยางค์ สติที่เพื่อนเราตอบถูก แล้วก็มีอะไรอีก ใครจะรู้ว่าใครพอรู้จัก อายางใช่ อ่ะในภาพนี้เป็นโพลิเมอร์หมดเลย แล้วทีนี้มันจะแบ่งออกเป็นโพลิเมอร์ที่มาจากธรรมชาติกับโพลิเมอร์ที่สังเคราะห์ขึ้น เราลองพูดบอกครูซิว่าในตารางเนี้ยอันไหนที่เป็นโพลิเมอร์จากธรรมชาติ อันไหนที่เป็นสังเคราะห์
ยางรถยนต์ครับยางรถยนต์
มุมกี่ยางครับ
อ่ะเก้าอี้เนี่ยเป็นโพลิเมอร์มาจากอะไร
สังเคราะห์สังเคราะห์สังเคราะห์ครับ
พลาสติกแล้วมันสังเคราะห์หรือว่ามันธรรมชาติขึ้น
สังเคราะห์
เออมันสังเคราะห์ขึ้นมา ยางพาราล่ะ ธรรมชาติ ใยไหมล่ะ เส้นใยไหมเนี่ย พอจะเข้าใจเนาะ ทีนี้ อะไรนะคะ สับสับสับ อันนี้เหรอ อันนี้แกะขนแกะ ฮัลโหลผู้ชาย นั่งค้ากันกับผู้หญิงไหม ถ้าไม่เอาเนี่ยเงียบ โอเค ขนแกะครูถามหน่อยว่ามันเป็นสังเคราะห์หรือว่าธรรมชาติ
สังเคราะห์ครับสังเคราะห์ครับ
มันเป็นธรรมชาตินะคะนักเรียน ไอ้สังเคราะห์เนี่ยคือความหมายก็คือเขาจะไปผ่านกระบวนการปฏิกิริยาเคมีอย่างเงี้ยเขาจะเรียกสังเคราะห์
น้ำเจ้าพระยา
ใบงานนี้ให้ส่งในคาบ แล้วก็จะเช็คชื่อตามใบงาน ได้ยินไหมผู้ชาย
โอเคครับ
โอเค อ่ะในระหว่างที่ดูใบงานไปด้วยก็ฟังครูอธิบายไปด้วยนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องโพลิเมอร์นะคะโพลิเมอร์ อ่ะ โพลิเมอร์คืออะไร ถามอีกครั้ง
เรื่องเป็นเฉลย
ผู้ชายข้างหลังที่บอกว่าโพลิเมอร์คืออะไรนะที่เรารู้น่ะ อ่ะโพลิเมอร์คือสารประกอบที่โมเลกุลขนาดใหญ่ จะประกอบด้วยโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ จำนวนมากนะคะ อาจจะเหมือนหรือแตกต่างกัน เชื่อมต่อด้วยพันธะโคเวเลนต์หน่วยเล็กๆ ที่เป็นโมเลกุลเล็กๆ อยู่ในโพลิเมอร์เนี่ยจะเรียกว่าอะไรคะ
มอนอมืออะไรเนี่ย
โมโนเมอร์ โมโนเนี่ยแปลว่าเล็ก มินิมอลโมโน ต่อมาโพลิเมอร์มีกี่ประเภท แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทก็คือโพลิเมอร์จากธรรมชาตินะคะ เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น เซลลูโลส DNA โปรตีน แป้ง ยางธรรมชาติ ใครคุยแข่งครูครูจะให้ออกมาพูดสอนแทนนะคะ กระเป๋าสีเขียว หยุดก่อนแป๊บนึงนี่ขนาดเราใช้ไม้นะนี่ถ้าครูเสียงแบบไม่ใช้ไม้นี่สู้เราไม่ได้หรอก ต่อมาพอลิเมอร์สังเคราะห์นะคะเป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์โดยปฏิกิริยาเคมีเช่นพลาสติกไนลอนเมลามีนรู้จักเมลามีนไหมคะ คืออะไร เมลามีนเอาไปทำอะไรได้บ้าง อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อไป โครงสร้างของพอลิเมอร์นะคะจะแบ่งออกเป็น พอลิเมอร์แบบเส้นนะคะเกิดจากโมโนเมอร์สร้างพันธะโคเวเลนต์เป็นโซ่ยาวทำให้พอลิเมอร์เรียงชิดติดกันมากกว่าโครงสร้างแบบอื่นนะคะจึงมีความหนาแน่นจุดหลอมเหลวสูงเหนียวมากกว่าแบบอื่น พอลิเมอร์แบบเส้นเช่นพอลิเอทิลีน พอลิโพรพิลีนพอลิไวนิลคลอไรด์ พอลิสไตรีนพอลิเอทิลีนเทเรฟทาเลต ไนลอนพอลิอะคริโลไนไตรล์นะคะ ครูถามหน่อยว่ารู้จัก PVC ไหม
รู้ครับ
นี่แหละ PVC คือพอลิไวนิลคลอไรด์ อ่ะรู้จัก พอลิสไตรีนไหม
ไม่รู้ครับ
พอลิสไตรีน PS นะคะ ชื่อย่อ PS พอลิสไตรีนเนี่ยรู้จักถาดรองขนมไหมนักเรียนที่มันเป็นใสๆน่ะ ถาดรองขนมอ่ะ นั่นแหละเขาทำมาจากพอลิสไตรีน ต่อมานะคะพอลิเมอร์แบบกิ่งเกิดจากโมโนเมอร์สร้างพันธะโคเวเลนต์เป็นโซ่กิ่งแตกออกจากโซ่หลักนะคะทำให้พอลิเมอร์ไม่สามารถจัดเรียงชิดตัวติดกันได้พอลิเมอร์จึงมีความหนาแน่นต่ำแต่ยืดหยุ่นดีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าแบบอื่น อ่ะขออภัยจุดหลอมเหลวต่ำกว่าแบบเส้นเช่นพอลิเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำ ใบความรู้เนี่ยถ่ายจากเพื่อนก็ได้ มันถ้ามันแย่งกันดู เอาโทรศัพท์ฮะ อ้าวเพื่อนไม่ได้แจกให้เหรอ
ผมน่าจะไปกำลังไป
ฮะ
น่าจะไป
อ๋อส่วนประกอบใช่โมโนเมอร์ขออภัย เนี่ยมันคือพลาสติกชนิดใดแล้วก็มีความหมายว่ายังไง การนำไปใช้ประโยชน์ พลาสติกชนิดใดความหมาย การนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็สัญลักษณ์ เขียนชื่อย่อกันหรือต่างกัน
เหมือนกันครับ
เออชนิดเดียวกัน แล้วโคพอลิเมอร์ล่ะ โคโมพอลิเมอร์ล่ะ ไม่ใช่สิโคพอลิเมอร์ โคพอลิเมอร์ชนิดเดียวกันหรือต่างกัน เดียวกันได้ไงล่ะก็โฮโมมันเดียวกันแล้วจะมาโคพอลิเมอร์เดียวกันอีก มันต่างกัน ช่วงจบ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ